จ้าเด็กๆ วันนี้นะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของคุณครู จงใส่เครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่าหรือเท่ากันนะคะ จ้ะข้อหนึ่งนะจ๊ะเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง สิบเก้าบวกด้วยแปดนะคะ หนูก็เอาสิบเก้าไว้ในใจ ชูขึ้นมาแปดนิ้ว สิบเก้าแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด หนูเขียน ยี่สิบเจ็ด ตัวเล็กๆไว้ข้างบนก่อนนะคะ ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่มากนะลูกนะ เขียนตัวเล็กๆไว้ ต่อไปไปคิดอีกด้านหนึ่งก่อน เอา สิบแปด ไว้ในใจ ชูขึ้นมาหกนิ้ว สิบแปด แล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใช่ค่ะ เขียน ยี่สิบสี่ ตัวเล็กๆไว้ข้างบนนะคะ หนูไม่ต้องโยงเส้นไม่ต้องอะไรนะคะ เขียนตัวเล็กไว้ แล้วหนูดูสิคะว่า ยี่สิบเจ็ด ที่เราคิดมาได้กับ ยี่สิบสี่ ตัวไหนน้อยคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ยี่สิบสี่ น้อยใช่ไหมคะ เราก็เอาปากแหลมไปหา ยี่สิบสี่ ปิ้ง เห็นไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เรามาคิดข้าวต่อไปลองดู เป็นเครื่องหมายลบ ถูกต้องไหมคะ เครื่องหมายลบคุณครูบอกว่าไงนะคะ ให้กำมือ ถูกต้องค่ะ นับเลขน้อยไปหาเลขมาก เลขอะไรน้อยลูก ค่ะ เลขเก้า นับจากเก้าไปถึงสิบเจ็ดแล้วหยุดทันทีนะลูกนะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มองนิ้วสิลูกได้กี่นิ้วคะ ถูกต้องค่ะ ได้แปดนิ้ว หนูเขียนเลขแปดตัวเล็กไว้ข้างบนนะคะ เอาไปคิดอีกด้านหนึ่ง สิบหก ลบออกเจ็ด กำมือกำมือ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้เท่าไหร่คะ ค่ะ ได้เก้านิ้วใช่ไหมคะ หนูเขียนเก้าลงไปข้างบนเล็กๆ เมื่อกี้เราคิดได้เท่าไหร่คะ ข้างหน้าเราคิดได้แปดใช่ไหมคะ ข้างหลังเป็นเก้า แปดกับเก้าอะไรน้อยลูก ถูกต้องค่ะ แปดน้อยใช่ไหมคะ ก็เอาปากแหลมๆมาทางเลขแปดนะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าตัวไหนน้อยนะคะ ผลลัพธ์ข้างไหนน้อย เอาปากแหลมๆนะคะ ไปทางเลขน้อยเสมอเลยนะคะ ไม่มีการผิดพลาดแน่ๆนักเรียนนะคะ หนูจำไว้เลยว่าปากแหลมต้องอยู่ทางด้านเลขน้อยนะคะ อ่ะ ลองดูอีกสักข้อสิลูก ข้อสาม เอาอะไรไว้ในใจลูก เครื่องหมายบวกต้องไว้ในใจถูกต้องไหมคะ เอาสิบห้าไว้ในใจ ชูขึ้นมาห้านิ้ว สิบห้าแล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็เขียนอะไรลงไปลูก ค่ะ เขียน ยี่สิบ ตัวเล็กๆลงไปข้างบนนะคะ ต่อไป เอา สิบเจ็ด ไว้ในใจ ชูขึ้นมา แปด นิ้ว ใช่ไหมคะ สิบเจ็ด แล้ว สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นักเรียนว่าเมื่อกี้นี้ ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า เลขอะไรน้อยลูก ค่ะ ยี่สิบน้อย เอาปากแหลมๆไปทางเลข ยี่สิบ นะคะอ่ะต่อไปข้อสี่ สิบสี่ ลบออกหก ทำไงคะ เครื่องหมายลบ กำมือ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้กี่นิ้วคะ ค่ะ ได้แปดนิ้ว ใส่เลขแปดลงไปนะคะอ่ะอีกด้านหนึ่ง สิบสาม ลบออกเก้า กำมือกำมือเลย เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีกี่นิ้วลูก มีสี่นิ้ว ใส่เลขสี่ลงไปนะคะ เมื่อกี้เลขแปดกับเลขสี่ หรือว่าเลขไหนมันน้อยลูก ถูกต้องค่ะ เลขสี่น้อย เอาปากแหลมๆไปทางเลขสี่นะคะ ต่อไปข้อห้า สิบหกบวกด้วยห้า เอาอะไรไว้ในใจลูก ค่ะ เอาสิบหกไว้ในใจ ชูขึ้นมาห้านิ้ว สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็เขียนยี่สิบเอ็ดเล็กๆไว้ข้างบนนะคะ อ่ะ อีกด้านหนึ่ง เอาอะไรไว้ในใจคะ ค่ะ เอาสิบสี่ไว้ในใจ ชูมาเจ็ดนิ้ว สิบสี่แล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็เขียนยี่สิบเอ็ดลงไป โอ้ย คราวนี้สองข้างเป็นไงลูก ยี่สิบเอ็ด อีกข้างนึงก็ยี่สิบเอ็ด มีตัวไหนน้อยไหมลูก ไม่มีนะคะ มันทำไมกันเลยลูก ใช่ค่ะ มันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากัน เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปได้เลยนะคะ เป็นยังคะ จำได้แล้วใช่ไหมคะ ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ ทำเหมือนตัวอย่างที่คุณครูสอนไปเลยนะคะ แล้วใส่ตัวเล็กๆก่อนนะคะ แล้วเรามาดูตัวเล็กๆว่าตัวไหนน้อย ก็เอาปากแหลมไปเลขน้อยเสมอนะคะ ถ้าตัวไหนเท่ากัน ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ คุณครูจะมีแบบฝึกหัดใหม่ให้นักเรียนทำนะคะ ถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะคะ นักเรียนเราได้เปิดเทอมนะคะ เราก็จะได้พบกันที่โรงเรียนนะคะ คุณครูก็จะสอนทบทวนให้หนูนะคะ แต่ถ้าเรายังเปิดเทอมไม่ได้ เพราะสถานการณ์โควิดนะคะ ยังระบาดอยู่ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะต้องสอนในทางคลิปกันต่อไปนะคะ คุณครูก็จะส่งคลิปมาให้เด็กๆได้เรียนกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะลูก บ๊ายบาย